นักบิดประจำหมู่บ้านแหละตอนนั้นถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดเรื่องหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็คือแบบว่าไอ้บอลเนี่ยจะต้องมีมีอยู่ในนั้นตลอด เรายังไม่รู้เราชอบหรือเปล่าแต่เราพอเราได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราชอบช่วงนั้นเราก็แบบไม่เรียนตอนนั้นสิบสามย่างสิบสี่ก็คือก็ขี่รถแบบห้าวไงจังหวะตอนที่เราบิดมาปุ๊บเนี่ยรถพ่วงมันบิดเลี้ยวพอดีเราก็ตกใจเราก็แบบทำอะไรไม่ถูกเราช็อกไปแล้วมีสตินิดนึงแล้วเราก็หักหลบคือหักหลบไม่ชนนะแล้วก็ลงข้างทางแล้วก็แบบก็ไปชนเหมือนกองดินอะไรเงี้ยแล้วก็ภาพภาพก็ตัดไปเลย รอดมาได้ก็ดีแล้วขนาดนั้นคือไม่ใช่ว่าเราเราเป็นเด็กแว้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวตายเราก็กลัวตายมันเข็ดแค่ช่วงนั้นแหละมันเข็ดแค่ช่วงแบบโอ้จำไม่เอาแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วแผลหายก็เอาอยู่แล้วมันมันอยู่ในสายเลือด
จากเด็กแว้นสู่แชมป์ในสนามแข่ง นี่คือชีวิตจริงของบอลดอนตูมที่เปลี่ยนจากเสียงท่อดังเป็นเสียงปรบมือ บนถนนสายหนึ่งในอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมเสียงท่อแว้นดังสนั่นในช่วงเวลาค่ำคืนมีวัยรุ่นคนหนึ่งเคยขี่รถแบบไม่มีเบรกเขาถูกตาหน้าว่าเป็นเด็กแว้นแต่วันนี้เขากลับกลายเป็นแรงบันดาลใจของนักแข่งทั่วประเทศสุหทัย แช่มทรัพย์หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อบอล ดอนตูมจากอดีตเด็กแว้นวันนี้คือหนึ่งในนักแข่งที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของประเทศ จุดเริ่มต้นของบอล ดอนตูมเนี่ยพี่มันเริ่มมาจากไหนเป็นคนที่ไหน
อ่าจริงๆเป็นพื้นเพจริงๆเป็นคนกำแพงแสนแหละคือเขตติดต่อระหว่างกำแพงแสนกับดอนตูมมันมันนิดเดียวไงเราก็จะอยู่แถวดอนตูมซะมากกว่าแต่คือฉายาได้เพราะเราอยู่แถวดอนตูมแล้วก็เลยกลายเป็นบอล ดอนตูมก็คือนักนักบิดประจำหมู่บ้านแหละตอนนั้นถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดเรื่องหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็คือแบบว่าไอ้บอลเนี่ยจะต้องมีมีอยู่ในนั้นตลอดแต่คือจะเกเรในเรื่องของการขี่รถแข่งซะมากกว่าขี่รถแว้นรถกันอะไรซะมากกว่าจะหนักไปทางนี้ตอนนั้นขี่พวกขี่โนวาขี่แดกตึงๆแหละครับตึงอยู่แถวนั้นแหละ <laughs> คือมันต้องท้าความตั้งแต่เริ่มต้นแบบว่าอ่ะจริงๆจริงๆที่บ้านธุรกิจที่บ้านทำเกี่ยวกับดนตรีซึ่งเราก็อยู่กับดนตรีมาตั้งแต่เด็กแต่เราเราก็ไม่ไม่ค่อยมีความชอบอะไรแต่ว่าน้าเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์มือสองอะไรเงี้ยเรายังไม่รู้เราชอบหรือเปล่าแต่เราพอเราได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเรารู้สึกแบบเอ้ยเราชอบการเป็นวัยรุ่นอ่ะแน่นอนมันกับมอเตอร์ไซค์กับวัยรุ่นมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคือพอผ่านจากจักรยานมาก่อนถูกต้องไหม
อ่าจักรยานก่อน
อ่ะทุกคนผ่านจักรยานมาปุ๊บมันก็ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมล่ะมันก็เลยกลายว่าเออชอบขี่แว้นแข่งกันอะไรกันตามมาตามแบบเพื่อนกันอะไรประมาณนี้ครับแล้วช่วงนั้นก็ประมาณอายุสิบสามเอ้ยสิบสอง สิบสอง สิบสอง สิบสามนั่นก็คือก็ขี่รถแบบห้าวไงคือรถอะมันมันมันติดกันยาวเหยียดเลยแล้วฝั่งขวาก็โล่งแล้วก็เราก็พามาไปอย่างเร็วเลยอ่ะรถพ่วงมันจะเลี้ยวเข้าปั๊มไงจังหวะตอนที่เราบิดมาปุ๊บเนี่ยรถรถพ่วงมันบิดเลี้ยวพอดีเราก็ตกใจเราก็แบบทำอะไรไม่ถูกเราช็อกไปแล้วมีสตินิดนึงแล้วเราก็หักหลบคือหักหลบไม่ชนนะแต่หักหลบไปแล้วเฉี่ยวไปนิดเดียวแล้วก็แล้วก็ลงข้างทางแล้วก็แบบก็ไปชนเหมือนกองดินอะไรเงี้ยแล้วก็ภาพภาพก็ตัดไปเลยก็แขนหักคือหน้าก็ยับเลยกำลังห้าวเลยก็รอดมาได้พอเรามามาย้อนนึกถึงตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุเงี้ยมันเข็ดแค่ช่วงนั้นแหละมันเข็ดแค่ช่วงแบบโอ้จำไม่เอาแล้วพอแล้วเหมือนแบบยกล้ออะไรเงี้ยยกล้อล้มอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วพอแผลแผลหายก็เอาอยู่แล้วคือมันมันอยู่ในสายเลือด
มันอยู่ในสาย
เข็ดไหมก็เข็ดแค่ช่วงแรกฮะคือไม่ใช่ว่าเราเราเป็นเด็กแว้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวตายเราก็กลัวตายหนึ่งเลยคือเราเราก็ต้องไปหาเฮ้ยถนนเส้นไหนวะที่มันยาวๆแล้วซึ่งตรงนั้นจะไม่มีบ้านคน
อ่า
พอไม่มีบ้านคนแต่สิ่งที่ตัดออกไปคือหมาอะไรเงี้ยคือพวกหมาแมวอะไรเงี้ยที่เราจะต้องแบบมันต้องกลัวคือเราก็ไม่ใช่ไม่กลัวกลัวเหมือนกันเพราะว่าบางทีมันความเร็วมันมันทางตรงมันก็ไม่สมัยนั้นแค่ร้อยยี่สิบห้าสิบมันก็มันอันตรายทุกทุกซีซีแหละครับ
อ่า จุดเปลี่ยนจากเด็กแว้นสู่นักแข่งเซอร์กิต
คือด้วยของเราได้ตัวเล็กเราตัวเล็กเราแข่งเราก็จะได้เปรียบใครมาเราก็กินหมดเราก็ชนะหมดอะไรเงี้ยจนรู้สึกแบบว้าวอ่ะแต่พอหนึ่งคือชวนกับเพื่อนๆเฮ้ยพาไปดูรถแข่งกันดีกว่าพอเราไปดูรถแข่งในสนามปุ๊บแบบเฮ้ยมันความรู้สึกมันเปลี่ยนละเฮ้ยมันเท่ไหมมันดูเท่ครับช่วงนั้นเราก็แบบไม่เรียนตอนนั้นสิบสามย่างสิบสี่ขึ้นปหนึ่งแหละทะเลาะกับครูไงประมาณว่าคืออะไรก็ผิดอะไรก็ผิดไปหมดอะไรก็ผิดไปหมดก็
สนามที่ไหน
หนีออกไปเลยไม่ไม่เอาละไม่เรียนแล้วหมดแล้วคือเขาเอาไม่อยู่หรอกว่าเราเราไม่ได้เกเรเรื่องอื่นเราเกเรเรื่องแว้นรถอย่างเดียวพอไปเจอปุ๊บเขาถามว่าเราอะก็เอารถไปแต่งมันก็จะมีเด็กลองรถในร้านเขาก็หลอกปุ๊บเราขับคันไหนเราก็คือเราเราก็เร็วเขาก็เลยมองเฮ้ยทำไมคือเหมือนเขาจะมีเด็กเทสในร้านอยู่แล้วใช่ไหมเราเราคือว่าเราเราขี่รถของเพื่อนเราเราก็ไปกินรถคันนึงที่ทำพร้อมกันเขาก็คาใจเขาก็เลยให้เราไปขี่รถรถอีกคันหนึ่งผมก็เลยก็ยังกินอยู่ก็ยังเออก็ยังแดกอยู่เขาก็เลยเออคุยไปคุยมาเอ้ยเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมาช่วยมาช่วยเขาไหมอะไรเงี้ยมาช่วยมาช่วยทำรถผมก็เลยว่าเอ้ยผมอยากเป็นนักแข่งในสนามแข่งรถในสนามเนี่ยเอาจริงพอพอเราเริ่มแว้นในสนามปุ๊บน่ะข้างนอกมันน้อยลงคือแว้นไหมมันถามว่ามันก็มีบ้างพอเด็กเขาเริ่มเข้าในสนามแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบมันจะอยู่อีกแบบนึงแหละ
รถยัง แดกอยู่ ในสนามจริงพี่ยากกว่าหลังถนนไหม
คือทุกอย่างอะเวลาเรามองคือเวลาคนอื่นเขาขี่ง่ายเนี่ยเราก็จะกลายมองมันไม่ง่ายๆไม่ไม่ยากตรงไหนเนี่ยเราไม่มี basic เลยไม่มีอะไรลงไปไม่มีการเสพเฮ้ยต้องทำไอ้นี่ยังไงการเข้าโค้งต้องทำไงคือลงไปงูปลาปลาล้วนๆเลยก็เลยก็แบบไม่รู้เลยทำว่าขี่รถต้องต้องกลางเข่าต้องเข่าเช็ดพื้นต้องอะไรเงี้ยไม่รู้เลยแค่รู้ว่าอยากขี่ในสนามแค่นั้นเองอะไรที่เราทำแล้วถ้าคนอื่นเขาทำได้เราเราถึงทำไม่ได้มันอาจจะใช้เวลานิดนึงผมขี่เนี่ยใช่ไหมผมยังวางเท้าแบบเหมือนขี่รถบนถนนอะวางธรรมดาพอเลี้ยวปุ๊บเฮ้ยทำไมหัวรองเท้ามันโดนพื้นวะอะไรเงี้ยทำไมเราเลี้ยวแล้วมันโดนแล้วก็มันต้องมีมันต้องมีที่มาที่ไปทำไมคนอื่นเขาขี่ถึงขี่ได้คือแต่ละอย่างอ่ะค่อยๆเรียนรู้ทีละเรียนรู้ด้วยตัวเองเรียนรู้แล้วก็ขี่ก็ขี่คือไม่มีใครสอนนะก็เรียนรู้ตัวเองแล้วก็คือเขาก็คิดว่าเราลงเก่งอะไรเงี้ยปีที่ลงไปปีแรกก็คือใช้มีเวลาก่อนแข่งประมาณห้าวันก็ไปซ้อมทุกวันเลยซ้อมเก็บเกี่ยวทุกอย่างอะไรเนี่ยแม้แต่โค้งยังกำคลัตช์ก็โค้งอยู่เลยอะไรคือ
อ่า
engine brake ก็ไม่รู้อะไรว่ามันเป็นคือทุกอย่างก็เรารู้แต่มาจากสายแว้นอะแต่เราก็ไปด้วยอ่ะเราก็ไปด้วยจินตนาการของตัวเราเองเงี้ยพอเริ่มขี่ได้อะไรได้ปุ๊บน่ะตัวเล็กไม่เล็กไม่คิดมีคนบอกว่าโอ้ยนี่เหรอนี่เหรอนักแข่งก็ลงแข่งครั้งแรกโอ้โหใจนี่อยากจะออก เคยเป็นคนดูเคยเป็นคนดูก็เฉยๆวันซ้อมก็ไม่เท่าไหร่นะแต่พอวันแข่งปุ๊บมานะโอ้โหคนดูเพียบแบบโหใจนี่แบบแล้วแข่งรุ่นแรกใจนี่แบบเต้นแบบแทบจะทะลุออกมาจากชุดแข่งตื่นเต้นมากขอให้ติดหนึ่งในสิบก็ยังดีเอาหนึ่งในสิบห้า
อ่า
เพราะว่าหนึ่งในห้ามีเงินรางวัลคนอื่นเขารู้ว่าเราเร็วแต่คนอื่นเขาจับอยู่ไงเราคิดว่าเราไม่เร็วเวลาเราไปมองคนอื่นเขาขี่แบบโหเร็วมากเลย
อืม
แต่พอเราขี่ปุ๊บมันไม่เร็วเหมือนเขามาอะไรอย่างงี้พอถึงเวลาพอแข่งจำได้เลยทุกวันนี้มันเป็นครั้งแรกเลยมันจำได้ ใช้จับลูกปิงปองอ่ะได้ที่สิบเอ็ดสตาร์ทที่สิบเอ็ดเอาวะ หนึ่งในสิบห้าแน่นอนพอออกไปปุ้งก็ไล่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 เก็บไปเก็บมาไล่ไล่ไล่มาปุ๊บไล่มาจนเฮ้ยที่ห้าไล่มาเฮ้ยที่สามแล้วเหรอที่สองก็อยู่แล้วพอแซงมาเฮ้ยที่สองแล้วหนึ่ง ออกทีวีโอ้ย <laughs> ถามว่าที่หนึ่งทันไหมก็คือทันแต่ณตอนนั้นคือแบบโอ้พอใจตรงนี้แล้วที่สองเนี่ยคือเอาที่สองก็พอเข้าที่สองโอ้ดีใจคือครั้งแรกเข้าที่สองเลยจนที่หนึ่งครั้งแรกเราจะเป็นรายการ Shell Thailand Racing แบบชิงแชมป์ประเทศไทยใช่ไหมก็คือปีนั้นรายการนั้นประมาณสนามสองหรือสนามสามเนี่ยจากที่สามอยู่แถวหน้าเลยออกตัวก็ไปหายแล้วแล้วก็ตอนหลังนั้นมาก็ก็ก็ที่ที่หนึ่งมาตลอดก็สรุปว่าปีแรกเนี่ยคือคือได้แชมป์ทั้ง Honda Honda Dash Bike Race แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีวินมอเตอร์ไซค์ด้วย
ลีลาการขับขี่ร้อนแรงจนทีมโรงงานตามจีบ
เอาจริงๆไม่มีช่วงท้อเลยตั้งแต่พอเริ่มแข่งปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบเราเป็นยุคแรกเป็นเด็กมาแข่งรถเพราะเราเริ่มตอนนั้นถามว่าอายุสิบสี่มันมันแก่ไหมมันมันเป็นเด็กนะคนคนมองคือเด็กมากนะอายุสิบสี่คือพอมาถึงปี ปีเก้าแปดเนี่ยคือวิโรจน์ยนต์คือตอนนั้นก็คือแข่งให้กับเฮียง่าจริงอยู่กับเฮียง่าจริงแต่ที่ว่าเฮียง่าก็เป็นลูกศิษย์ของวิโรจน์ยนต์ก็คือก็อยู่ในในรั้วของทีมวิโรจน์ยนต์
ครับ อืม
ก็เขาก็ถามว่าอยากขี่รถแต่งไหมอยากขี่ก็ทำเวลาดีทำผลงานได้ดีอ่ะคือได้ไปเอเชียอีกปีที่สองได้ไปเอเชียเลยก็โอ้โหแต่มันโหเด็กเนาะแบบไปแล้วไปไประดับไประดับเอเชียไปอะไรเงี้ยเอาอย่างน้อยก็ได้ได้ที่หนึ่งมาแชมป์สนามหนึ่งก็ยังดี <laughs> ที่ที่ประเทศอินโดนีเซีย จากรุ่นแรกมามามารุ่นโปรก็คือสามปีก็ก็ก็ยังได้แชมป์อยู่ก็ยังได้แชมป์เสร็จปุ๊บมาพอจบจากปีที่ได้แชมป์เกรดเอถ้วยพระราชทานก็ก็เข้าก็เข้าทีมโรงงานแต่ปีนั้นจะน่าจะจะจะล้มลุกคลุกคลานนิดนึงเพราะว่าที่บอกมันมันขี่รถสูตรแล้วซึ่งมันเป็นรถที่แบบว่าเพิ่งนำเข้ามาใช้แข่งกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็เราก็ยังเรายังไม่รู้จักดีว่ารถต้องขี่ยังไงต้องปรับเซตยังไงอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างล้มนิดนึงล้มล้มไม่ล้มล้มบ่อยไปนิดนึงอะไรเงี้ยคือเราเราก็ล้มจนท้อไม่ใช่ล้มท้อล้มจนแบบบางทีแบบเดินเดินนี่ยังเดินกรอบไปทั้งตัวเลยแต่ก็ไม่ท้อแต่ก็คาใจว่าทำไมถึงขี่ไม่ได้ทำไมทำไมถึงไม่เข้าใจมันอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็ผ่านมาได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็โอเคครับ
รุ่นแรก ถ้วยรางวัลที่พี่คิดว่าพี่ภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยที่ทำได้
ก็คงไม่หนีไม่ไม่ไม่พ้นถ้วยพระราชทานได้ถ้วยพระราชทานสามปี
หลังจากที่พี่ประสบความสำเร็จตรงเนี้ยต่อมาจากนั้นพี่ทำอะไรต่อ
ก็มีไปแข่งไปแข่ง All Japan คือหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ไปแข่ง All Japan เต็มฤดูกาลอืมมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเป็นเป็นคนไทยรุ่นแรกๆที่ไปแข่งรายการ All Japan เต็มเต็มเต็มฤดูกาลซะมากกว่าคือง่ายผมโดนส่งไปปีแรกผมไม่อยู่ในสี่สิบคันแรกอะไปครั้งแรกนะคือเขาจะเอาแค่สี่สิบคันจังหวะแล้วเราไปก็ไม่คุ้นกับสนามไม่อะไรเงี้ยเริ่มจากไม่คิดดูเราไม่อยู่ในสี่สิบคันแรกจนแบบคือค่อยๆพัฒนาขึ้นมาจนถึงแบบติด top สิบ
อ่า
อยู่ในอยู่ใน rank นี้พอกลับญี่ปุ่นมาก็ก็มามาเป็นโค้ชพอกลับมาเป็นโค้ชปุ๊บก็ ว่างว่างด้วยแล้วก็คืออยู่ในศูนย์ขับขี่ปลอดภัยอะไรแล้วปุ๊บเนี่ยของ Honda ก็พอมีเวลาว่างบ้างแล้วช่วงนั้นกิจกรรมมันเยอะเราก็พอยกล้อหน้าล้อหลังเป็นปุ๊บเนี่ยคือไอเราก็สายยกอยู่แล้วเราก็ยกได้ระดับหนึ่งแต่พอปุ๊บเนี่ยพอเรามาอยู่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันมีเวลาแล้วก็มีเขาก็บอกเอ้ยเนี่ยให้รถคันหนึ่งอันเนี้ยเอาเลยทำอะไรก็ทำแบบเล่นอะไรก็เล่นเราก็เลยแบบคือการที่เราเล่นเล่นพอเราก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเอ้ยกลับมาเล่น
อ่า
stunt มาลองเล่น stunt ฝึกไม่มีทักษะไม่มีอะไรคือดูดูเดียวพอดูแล้วก็ดูแล้วจินตนาการเอาว่าเฮ้ยมันต้องเล่นประมาณนี้แต่ที่แน่เรารู้ทักษะในการยกล้อแล้วต้องใช้เบรกหลังใช่ไหมยกอ่ามันต้องใช้มันคุมมันต้อง
อ่า
control ที่เบรกหลังนะอันนี้รู้แล้วแต่ไอ้ท่าที่ชอบมากโอ้ท่าแบบยก stoppie ที่ยกยกตูดแล้วกลับหลังมันเท่มาก ท่านั้นเจ็บอยู่นั่นเยอะคือมันเป็นท่าที่แบบมันมันยากมากนะพอเราไปได้ครึ่งหนึ่งนะเราก็ฝืนมันพอฝืนมันก็ไม่ไปล้มอยู่นั่นนะเอาวะ วัดใจเลยล้มก็ล้มพอสุดท้ายมันก็ล้มอยู่ดีอ่ะก็เลยแบบพอเบรกปุ๊บพอมันปุ๊บไปกับมันเลยเฮ้ยมันได้เลยเว้ยทีเดียว
เคยแอบเห็นพี่ไปเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างด้วย
ก็เป็นช่วงนั้นก็ประมาณตอนแข่งก็ตอนช่วงแข่งอยู่แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ในส่วนของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนก็เป็นพรีเซนเตอร์ก็ต้องหล่อใช่ไหมครับ <laughs> เป้าหมายเหรอเป้าหมายก็ก็คือทำงานตอนนี้คือทำงานอยู่ที่เอ่อ
เป้าหมาย
East เอ็น เจ ที Racing Team อยู่ก็คงเป้าหมายก็อย่างเงี้ยคือพัฒนาสร้างเด็กสร้างเอ่อเราจะเป็นเราจะมีสนาม
ครับ
mini circuit ของเราที่นี่แล้วก็เราก็จะมีแบบลูกค้ามีเด็กมาเรียนมีอะไรเงี้ยเราก็จะเป้าหมายคือเราจะมีเราสร้างสร้างสร้างนักแข่งขึ้นมา
ได้ข่าวว่าพี่บอลกำลังจะสร้างเด็กคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับนักบิดระดับโลก
ไม่ได้กำลังสร้างตอนนี้สร้างอยู่
สร้างอยู่
แล้วก็ปวดหัวอยู่ด้วยตอนนี้
เป็นยังไงบ้างน้องปังปอน
คือน้องปังปอนเนี่ยน้องบอลก็ก็เริ่มดีขึ้นนะดีดีดีขึ้นเรื่อยๆแรกก็ทะเลาะกันตลอดด้วยความดื้อดื้อดื้อเราก็ไม่ค่อยฟังเนี่ยเวลาเราเคยเป็นครูสอนแต่แบบผู้ใหญ่อะคือเราคุยภาษาเดียวก็รู้เรื่องไงแต่เด็กอะเด็กที่มาจากใสๆที่มาจากเก้าขวบเอ้ยหกขวบห้าขวบเนี่ยซึ่งแบบไม่รู้อะไรเราต้องป้อนเขาทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็เหนื่อยมากเพราะเราต้องวิ่งตามเขาบางคนมาขี่ <laughs> เราก็ต้องวิ่งตามเด็กขี่สิบรอบเราก็ต้องวิ่งสิบรอบอะเนี่ยแต่พอตอนหลังมันจะเริ่มจับทางเด็กตัวเราต้องสอนเขายังไงต้องเราต้องทำให้เขาสนุกก่อนอันดับแรกทำได้ทีละจุดทีละจุดอะไรเงี้ยเร่งเลยพอเราเข้าใจเราคนเดียวเร่งคือเปิดเขาเร่งเลยฮะ เร่งเลยจอดเลย ถามหันมาถามอะไรนะ คนที่อยากจะเริ่มบางคนถามว่าอยากเริ่มต้นเป็นนักแข่งต้องทำยังไงครับมาที่นี่ครับมาแต่ตัวได้เลยมีให้พร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรองเท้าถุงมือชุดหมวกกันน็อกรถเริ่มได้ตั้งแต่สี่ขวบเลยแต่ว่าถ้าจากมาก็ไม่ยากครับพิมพ์ว่า East เอ็น เจ ที Mini Circuit ก็ขึ้นแล้วหรือทักส่วนตัวผมมาหาผมก็ได้คือเฟซชื่อเฟซสุหทัย
อ่า
แช่มทรัพย์บอลดอนตูมครับที่นี่เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันถ้าใครที่อยู่แบบต่างจังหวัดถ้าจะมาที่นี่เรามีโรงแรมของเราด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆเจ็ดร้อยเมตรโรงแรมบ็อกบ็อกโฮเทลครับก็คือว่ามีครบอะฮะบอกแล้วมีทั้งมีตั้งแต่สนามมีรถมีโรงแรมให้ด้วย
มีด้วย ครบจริง
<laughs> ก็ถือว่ามาแล้วคุ้มแน่นอน
โอเควันนี้ ขอบคุณมากครับพี่บอล
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ จากเด็กแว้นสู่แรงบันดาลใจของคนทั้งวงการ เพราะเขาเลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตเดินเข้าสนามแข่งและทิ้งชีวิตหลังถนนไป แต่เขาไม่เคยเปลี่ยนหัวใจนักสู้ที่กล้าจะทำในสิ่งที่เขาชอบ